โอ้ยเมื่อวานว่า
นี่นะดูเหมือนกระท่อมปลายนาแต่ว่าใช้ เสาสี่ต้น มีเสาไม้ไผ่มาเสริมแล้วก็หลังคาไม่ใช้แฝก นะ
ครับ
อย่างนี้หลังเท่าไหร่ครับศาลาออส
อ๋อหมื่นกว่าได้ครับหมื่น
ยุคนี้นะวันนี้วันที่สิบหกมิถุนาสองห้าหกสิบเจ็ดมิถุนายน
ครับผม ครับผม ครับ
อ่ากี่วันเสร็จ
เอ้ยสองวันสามวันก็เสร็จละ
สองสามวันเสร็จกว้างกว้างกี่เมตรอย่างนี้
เออสามวัน กว้างสี่เมตร
อืมนี่อยู่ที่อำเภอแม่แตงเชียงใหม่ใครอยู่เชียงใหม่จ้างได้
ยาวหกเมตรเออ
ศาลาออสก็สร้างเฉพาะในเชียงใหม่ เบอร์โทรติดต่อเบอร์อะไรครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
สองหกสามสามสี่แปดหนึ่งครับ
ครับติดต่อได้เลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวถ่ายถ่ายดู
โอเค
ถ่ายดูบรรยากาศ คือ ถ้าคนไม่รู้เนี่ยก็จะมองว่าคงไม่มากเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ถ้ามารู้จริงก็
แต่จริงๆแล้วค่าหลังคาค่าเสา ส่วนส่วนไผ่ก็หมื่นกว่าหมื่นหมื่นนิดๆไผ่เพยทำอย่างนี้ได้เลย
หมื่นนิดๆครับหมื่นนิดๆอ่าใช่เลย
ทำเสร็จอย่างเงี้ยเลยนะ
ครับผม
แล้วก็ไม้สนเนี่ยนะ
ครับผม
ปลวกไม่กินแต่มีมอดแต่ถ้าเกิดจะป้องกันก็ต้องทากันมอดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องเพิ่มอีกหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ประมาณหมื่นสอง ภรรยาสละออสบอกมา นี่นะ
แม่บอกว่าเนี่ยเอาเก็บไปล้าง
บรรยากาศก็สวยงามอยู่ข้างธรรมชาติ เห็นไหมนี่นี่นี่บ้านกลางสวนกลางไร่ ที่นี่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ